โอเคครับ กลับมาใน part ที่แปดแล้วนะฮะ อ่า หลังจากเมื่อกี้นี่หลอนกันไปพอสมควรเลยนะครับ <laughs> งั้นมาต่อกันเลยนะครับผม เพราะว่าผมยังต้องเล่นต่อเพราะว่ายังหา save ไม่ได้นะ เดี๋ยวครั้งหน้าถ้าเจอที่ save ก็น่าจะอยู่ตรงนั้นแหละ โอเค โอ้โห โอ้โห เซอร์ไพรส์กันเลยเหรอ เซอร์ไพรส์กันเลยเหรอ โอ้โห ยังไม่ทันตั้งตัวเลยนะเฮ้ย ปัดซบ อืม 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 ถังระเบิดทางนั้นเลย อืม เราต้องนิ่งๆนะฮะ ตรงนี้เดี๋ยวโดนถังระเบิด ไม่ต้องละ ตายไปซะ โอ้โห โอ้โห นี่เลย ย่า ไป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  โอ้ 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 เกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้น โอ้เหวลึก อืม อ้าว อะ มันแกล้งกันหรือเปล่า มี save ตรงนี้เนี่ย อู้อู้อยู่อยู่ อุ้ย น้าว โอ้โห ปฏิกิริยาตอบสนองอย่างไวฮะ <laughs> ไฟสั่นๆนี่มันหลอนได้ใจผมจริงๆ หยุดสั่นสิเฮ้ย เอ้ย โอเค มันสั่นกว่าเดิมอีก เออ combat testing อืม ไม่ตัวพวกนี้มันเยอะจังเลยเว้ย ชิดมุมครับ ชิดมุม มาละ ชัดคันกระสุนจะหมดแล้วนะ มากันน้อยๆหน่อยเซ่ เอ้ย อืม อืม เออฮะ เออฮะ อ่าฮะ ทางไหน ทางนี้หรือเปล่า ขึ้นลิฟต์ อ่า โอเค ขึ้นลิฟต์ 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 โอ้โอ้โอ้ โอ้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 ว้า โอ้ย โหด โหดแปด โหดมาก อุ๊ย อืม นี่อะไรเนี่ย อะไรวะ โอ้โอ้โอ้ย มันคืออะไร อ๋อ ไม่ใช่ทางนี้หรอ อ่า ต้องเป็นทางนี้สินะ มันคืออะไรล่ะเนี่ย อืม โอ้ย นี่มัน ฮะ ฮะ นั่นมัน อุ้ย เอ้า เฮ้ย ยังไม่ทันยิงเลย โอ้ย เมาส์ เอ้า อะไรวะ โอ้ย อืม โอ้ โหดร้ายมาก แปลง แปลงคนให้กลายเป็นอย่างนั้นเนี่ย คนที่อยากรู้เรื่องต้องไปดูภาคหนึ่งนะครับ <laughs> ผมเล่าไม่ไหวจริงๆอ่า ไม่ ไม่ ไม่เอา ไม่เอา โอ้ กดดิ อะไรวะ ยังไม่ทันยิงเลย แล้ว แล้ว แล้วผมต้องไปทางไหนล่ะ โอ้ย ไม่เจอหรอกโว้ย แล้ว แล้ว แล้วอะไร เกิดอะไรขึ้น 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 เฮ้ย อะไรเลื่อนขึ้นมา หืม หืม โอ้โห มันคือไอ้นี่ครับ ถ้า ถ้าคนที่เล่นภาคหนึ่งมาจะรู้ครับ นี่มันฐานของนักโทษภาคหนึ่งฮะ ฐาน ฐาน ฐานที่เป็นฐานโคลนนะ พลังจิต คือถูกควบคุมโดย โดยคนที่ใช้พลังจิตได้ฮะ โหดมากครับฐานพวกนี้ แล้วได้ ได้ปืนอะไรเนี่ย automatic shotgun โอ้ย แรม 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 มาเลย มาเลย โอ้ย โอ้ย กูนี่มันแลมโบ้ นักบู๊ อ้าว แล้วปืนกลนะ เอาเหลือแต่ปืนเนี่ยมาสิ มาสิ มาสิ เปลี่ยน เปลี่ยนกับปืนกลอันนี้ โอเค แล้วไงต่อ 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 มาอีกแล้วเหรอ อืม ปิวครับ ปิว ว้า แย่ อันนี้คือรู้สึกว่าจะถูกควบคุมจากคนคนเดียวเลยนะครับฐานพวกนี้ น่าจะเป็นไอ้ตัวสัตว์ประหลาดที่มันนั่งอยู่อะฮะนั่งอยู่ตรงตรง ตรงนั้นน่ะ นั่นแหละ มันควบคุมทุกตัวเลย กับผมต้องไปทางไหนอะไรหรือว่าต้องสู้ไปเรื่อยๆฮะ เอาเอาระเบิดไปกินไป โอ้ อ๋อรู้แล้วทำไง อะไม่ใช่เกิดอะไรขึ้น เอามา เอามามาโอ้โอ้ยโอ้ยเจ็บ โอ้ โอ้ เลือดเลือดเลือดพยาบาล <laughs> นิ่งไปเลยเซ่นิ่งไปเลยเซ่อ่ะชักชักชักกันเด็กอ้า โอ้แล้วเราต้องเอาทางไหนเนี่ย อ้าว เพี้ยนกันไปหมดเลย อ๋อทางนี้เนี่ย อุ๊บ อุ๊บ เมื่อกี้เอามามาคายนั่นไปครับฐานเลยหยุดทำงานนะ ไอ พาร์ทละสิบห้านาทีนี้ขอบอกว่าไม่ไม่สะใจเลยฮะอุ๊ยโอ้โหอะไรโผล่มันโอ้โห ใกล้ชิดเหรอชอบใกล้ชิดเหรอชอบแบบเผาขนนะฮะโอ้โห หมดหลอดอะหมดหลอดอะงานเนี้ย โอ้ย ช็อตกัน มีใครจะโผล่มาอีกไหม ไม่มีแล้วนะเอานั่นอะ โอ้ย อุ้ย โอ้ ชอบช็อตกันจริงๆเลย Game นี้ ปืนนี้ก็ชอบฮะปืนแรกเลย เกิดอะไรขึ้น มันโผล่มาได้ทุกที่เลยสินะเนี่ย โอเค เอ้ย วิ่ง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  วิ่งไป อุ้ย วิ่งไป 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 วิ่งไปสู่วิมาน แล้วมันก็ save แล้วผมก็บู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  เยอะนะเนี่ย เยอะนะเนี่ย โอ๊ย ต่อยเหรอ ต่อยเหรอ อืม โอ้ย โอ้โห โอ้โห เสียแล้วโว้ย เสียแล้วโว้ย ฮ่าฮ่า อุ้ย โอ้ โอ้ย โอ้ เสียแล้ว เสียแล้วเป็นไงล่ะ เสียแล้วโดน ปังเดียวจอดเลย อ้าย เฮ้ย มันมันเริ่มตรงไหนวะเนี่ย โอ้ย เอ้ย เซียนครับ เซียน เซียนเป็นไงล่ะครับ เซียน ปังเดียวตายเลยครับ เริ่มตรงไหนวะเนี่ย อ๋อ โอเค ตรงนี้ โอเคครับ งั้นเดี๋ยว โอ้ เดี๋ยวจัดการให้หมดก่อนเลยกัน ระเบิดไปกิน โอ้ ฮะ โห ฮาร์ดแม่งยิงแรงชิบเป่งเลย โอ้ย เอางี้ดีกว่า เดี๋ยว <laughs> ผมมาไหนๆผมก็ถึงที่ save แล้ว เดี๋ยวผมมาต่อใน part หน้าแล้วกัน คลิปนี้อาจจะสั้นนิดนึงนะฮะ แต่ว่าพอดีว่าได้ที่ save พอดี เอาไว้เล่นต่อนะฮะ ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามชม ไม่เบื่อที่ผมตายหลายรอบเหลือเกินนะฮะ แล้วก็ โอเคครับ เดี๋ยวนี่ก็เป็นคลิปที่แปดแล้ว ไว้เจอกันในคลิปที่เก้านะฮะผม โอเคครับ งั้นก็ ขอให้ทุกคนนอนหลับฝันดี นอนพูดผิด นอนหลับฝันดีนะฮะ แล้วก็ขอให้ALMAไปเยี่ยมในฝันนะฮะ หรือว่า Tentacle ที่อยากทุกคนอยากเจอก็ได้นะฮะ สำหรับคนที่ชอบนะ <laughs> โอเคครับ งั้นไว้เจอกันคลิปหน้านะฮะ ใน part ที่เก้าของ F E A R สอง Project Origin นะฮะ โอเคครับ งั้นไว้เจอกันครั้งหน้าครับผม กราบสวัสดีทุกคน ด้วยนะฮะ ไว้เจอกันไอ